ผมลืมบอกเขาหู
ช่องดานุโดนครับ
อืม หูไม่ใกล้หูไม่ใกล้
เอาเลยครับ
ศาสนาคริสต์ใส่ไม่ได้
ทำไมมันอันใหญ่
อ๋อ อ๋อ อันนี้นะฮะ
แหวนครับ
จะไปให้ เอฟ ซี
แหวนครับ
ไม่ได้ไม่ได้
อืม
ศาสนาคริสต์ใส่ไม่ได้
มาคิดให้ได้ครับ
อ๋อ นี่สวยนะ
ทำไมมัน
เปิด
เหมือนอ่ะ
อันใหญ่อ่ะหนูใส่ไม่
ได้ครับโอ้โห
เชื่อไหม
ได้ อ๋อ
ฮะ
ผมเอา
สองนิ้วไง ทำไมหนูใส่ไม่ได้
ผมผมพาเพื่อนไปอีกคน
เออ
นี่ครับ
นึงก็ได้ได้ได้คนละวงเลยไปกี่คนก็ได้หมดทุกคน
แหวนปันขึ้นครับ
ก็ได้นั่นดิ
เออ
เดี๋ยว
ครับ
ไหนรางวัลอะไรอีกได้รางวัลอะไรพิเศษไหม
ยืมก่อน อ่ะ คืนค่ะ
ได้รางวัลพิเศษไหม
หืม
ได้รางวัลอะไรพิเศษไหม
แล้วทำไมค่อยใส่ไม่ได้อ่ะ
ได้แค่นี้ครับ
อ๋อ
นิ้วเล็กไง
เพราะว่าตอนแรกอ่าแท็บเล็ตแท็บเล็ตพระอาจารย์มีปัญหา
ให้ใส่ดูไหม
ก็เลยจะให้แท็บ
อ่ะโอเค กลับบ้านเลยค่ะ
เออ
โอเคครับ
ลุงอ๋อ
ขอบคุณครับ
ก็เลยจะให้ผมไปแก้ให้แต่ว่าผมก็ทำไม่ได้เหมือนกัน
อืม
ก็เลยให้พี่จู้แก้ให้ พี่จู้ทำได้
มันมันเป็นอะไร
โจกกอก
มันเวลาเราแตะแล้วมันมีเสียงไงมีเสียงคนพูดอ่ะ
อ๋อ
อืมไปให้แก้งานให้
หมดกลไอ้นั่น
ใช่
มันก็แค่
หมดคนพิการ
เหมือน
มันก็แค่ปิดด้านบน
คล้ายๆคล้ายๆซีรีอ่ะ
ใช่
อืม
มันปัดลงมาแล้วมันมีปุ่มปิด
อันของผู้ใหญ่ซานไซเจอ
มัน
อยู่
ประจำอะปวด
ปิดไม่ได้เลยมันรวน
นั่นเหรอ
หัวเลย
เลย
ครับ
เออ
พี่อะไรปิดไม่เป็น
กดไม่ได้เลย
ป้าก็ได้ของอ่า
จริง ก็ไม่เคยไม่เคยเป็นเนาะก็เลย
ของดีมาครับเป็นจะเป็นยันนะโอ้ยันนะ
เออ
แหมระยิบระยับเลย
เออ
จะเป็นอ่า
เออ
ตัว
วันนี้วันจันทร์วันนี้วันจันทร์
อักขระ ยัน
อันเสาร์อัน
อย่างวันนี้วันจันทร์
แต่แต่
เสาร์
อันนั้นสวยนะ
วันจันทร์
อันเสาร์
ลุงอ๋อ
อืม
ตรงนี้มีกี่วงคะ
นี่เหรอ
แม่นบอกวัน
หนู
อันนี้
จันทร์
ยืมสัก
มีแล้วครับ
นี่วันจันทร์
สามวงค่ะไปจำนำหน่อยค่ะ
นะครับ
ได้ไม่ได้ครับ
เอาเอาตัดมือแล้วเลยตัดมือแล้วเลย
อันนี้ได้อยู่อันนี้ได้
อันได้สอง
ตัดมือเอาแหวน งั้นเอาเฉพาะของลุงอ๋อก็ได้ค่ะ
สองเลยนะครับ
เดี๋ยวปิดเทอมค่อยเอามาคืน
อุ้ย กระดิกอุ้ยแสบตาแสบตาเว้ยแสบตา
เออชัดแล้วครับ
โอ้นิ้วกลางซะด้วย
โอ้ชูนิ้วกลางอีกต่างหากโอ้
ได้ได้เออ
นิ้วเกือบใส่ศอกเลย
เดี๋ยว ขอบคุณครับอะไรครับ
นิ้วสวยครับวันนี้
ปอนโชว์เนี่ยนิ้วมือหน่อย
ถ้ากระดิกนิ้วอื่นจะไม่ว่าเลยนะแต่ดันจะมาดิกนิ้วกลาง
โอ้ยนี่ของแท้เว้ย อันนี้ของแท้เว้ย
เออทำแพ้อันนี้เนี่ยทำแพ้วะนี่นี่อันนี้ได้แล้วนี่ทำ
อันนี้นะนี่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  นี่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 อันนี้ได้แน่นอนเนี่ย อันนี้ได้
แต่แต่
แพ้ครับ
แน่นอน
อันนี้อันนี้ไม่คุ้มครองไม่เคี้ยวคาดนะคะ
ไม่ใช่อ่านี่แหละนี่แหละคุ้มครองดีสุดคือนี่แหละ
เอออ้าวไม่มีท่าครับ
นี่ไงคนคุ้มครองอยู่นี่
อ๋อ จะเหนียวจะตกรถตกรานอันนี้แหละคุ้มครองเราดีสุดนะ
มีท่าครับ
มันพอดีนิ้วกลางอ่ะอันนี้
ใช่
เออ
มันก็ไม่นิ้วนางมันก็ไม่พอดีมันหลวม
นี่เขาเรียกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะเนี่ยถ้ามีตัวนี้ติดตัวด้วย
มีด้านครับ ด้านเอา
ถ้าผม
เออ
ถ้าผมไม่ยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิป
เอาที่ไหนมาฮะด้านเอาที่ไหนมา
ขึ้นมาไม่ได้
พระ
นะ
ผมมาถ่ายคลิปไปบอกพระอาจารย์
อาจารย์แก้ว
เดี๋ยว
เรียกมาแหวนปุ๊บ
มันทำพาผาผ่องให้มา
ตอนนั้นเลยพระอาจารย์เขาก็เดี๋ยว
เออ
ให้มาคนละวง
ต้องเอาไว้พรุ่งนี้ด้วย
ให้โชค
ให้มาคนละวง
แน่นอน
เออ
คนที่ที่ไปวัดวันเนี้ย
จะแต่งงาน
ได้มาคนละวง
ครับ
เนี่ยคนนี้ก็ได้อะ
เอาคิดก็ได้เดี๋ยวคิดอ่ะ
เออ
ศาสนาคิดก็ได้เหรอ
ไม่คิดไม่ได้ไม่คิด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 
ศาสนาคิดก็ยังได้กับเขาเอ้าไม่ว่ากันไม่ว่ากันท่าน
โอ้โห
นี่
มาคิด
อาจารย์ท่านแจก
นี่นี่นี่
อะไรครับ
ทุกคนครับ นี่ไง
ต่อที่ซี่ก็ได้
มาเยอะไหม
โอ
โอ้
้นี่ของ
ไปที่
ไปกับ
นะครับ
ได้ครับ
ผมเมื่อกี้ได้เห็นไหม
เอ อนี่สวย
สวยกว่าของผมอีกนะเนี่ย
เออ
เออ
งานนะครับ
สวยอ่ะมุมนี้สวยมากเลย
โอ้งานงาน
ใช่อันนี้น่าจะผู้หญิงเหมาะกับผู้หญิงกันเนี่ย
อืม ครับ
โอเคอ่ะขอบคุณครับ
เนี่ยได้ทุกคนเลยไปเมื่อกี้
อ่าได้ทุกคนเลยครับครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ
ได้คนครับ อันไอ้นี่ครับ
ไปได้ไปแหวน
อ่านช่องดาเนื่องก่อนครับ
เอามาแซมงาน
ทางลาครับ
เอาผมบอกว่าเมื่อกี้เอาให้คนหนึ่งไม่ใช่เหรอ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ขอจบคลิปนี้ครับ
บอกว่าพาเก็บ
อ่านช่องดาเนื่องก่อนครับ
คนหนึ่งบอกเอาให้ให้คนที่นี่เนี่ยบอกคนหนึ่งบอกคนหนึ่ง
นะครับ
เฮ้ยเขาไม่เชื่อหรอกเขาเขารู้นิสัยผม
ช่องดานุครับคลิปนี้ครับครับ